สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านคาเฟ่อยู่ที่บ้านนานครนายกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ป่าสักคาเฟ่ค่ะ ทำไมถึงป่าสักคาเฟ่ เพราะว่าที่นี่มีแต่ต้นสักเต็มไปหมดเลย มีแต่ต้นสักต้นใหญ่แล้วด้วย ก็เลยตั้งชื่อว่าป่าสักคาเฟ่
โอกาสข้างหน้านี่เขาขายได้ดีนะราคานี่
ใช่ รวยเลยแหละ ได้หลายล้านเลยเนี่ย
นี่พาไปดูที่สั่งกาแฟปะทางเข้าอาจจะ
สั่งกาแฟตรงนี้
ไม่ไกลจากถนนนะ
มาตาม จี พี เอส ไง
เหรอ
Yes หรือถ้ามาไม่ถูกก็โทรถามก็ได้
ไหนมีเบอร์โทรด้วย
นี่ไง
ป่าสักคาเฟ่
ใช่ ก็เข้าไปสั่งกาแฟในนี้ได้เลย
เราสั่งไปแล้ว
เราสั่งไปแล้ว เราสั่งไปแล้ว
ไม่เราก็จะมีมุมถ่ายเยอะแยะเลย
ใช่ใช่
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
อันนี้เมนูนะครับ อืมนะก็สั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปเลือกที่นั่งได้เลยว่าเราจะนั่งตรงไหน น่ารักไหม ไป อันนี้น่ารักจัง นั่งได้จริงปะเนี่ย โอ้ นั่งได้จริง
นู่นใครชอบข้างบนก็มีนั่งบนที่นั่งบนชั้นสอง
ที่นี่เขาก็จะมีทั้งเครื่องดื่มทุกอย่างเลยนะ ชากาแฟอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีสเต็กด้วย มีสเต็ก มีสปาเกตตี้อะไรพวกนี้
ของมึนเมามีไหม
มีค่ะ
ว่าแล้ว
แต่ว่าเราไม่ชอบ
นะไม่ทานใช่ไหม
ไม่ค่ะ
บอยไม่ดื่ม
ไม่ค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ
พื้นที่เขาร่มรื่นดีนะ
เขาก็เขาก็จะจัดให้นั่งเนี่ยแหละ ตามตามเขาเรียกอะไร ระหว่างต้นต้นสักอะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ถ้าเขามีพัดลมสักหน่อยหนึ่งนะจำเลยนะ
ใช่
นะ
ธรรมชาติ
เหรอ เอาเราก็อยากแบบ
จะมาพัดลมอะไร
เดี๋ยวดูพื้นที่
ธรรมชาติ
พาดูพื้นที่ก่อนนี่ปะ
ไปดูได้เลย ดูได้เลย วันนี้เราสั่งสเต็ก สั่งสเต็ก สั่ง อ่า โกโก้มิ้นท์แล้วก็มอคค่ามากินนะจ๊ะวันนี้
เพราะว่านี่มีนี่ด้วย มาลองนั่งกันดิ นี่
อะไร
บนลนซา รู้จักบนลนซาปะ
อะไรนะ
ชิงช้า
ชิงช้า เรียกว่าอะไรนะ
เออ อีสานเขาเรียก บนลนซา
โอลนซา โอลนซา
อืม
มันไม่ขาดใช่ไหม
โอ้ยจะไปขาดได้ไง
ถ้าตกนี่ฮาเลยนะ
บอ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 
<laughs>
ใครที่ชอบปีกวิเวกมาได้เลยนะเนี่ยนะ
เงียบสงบแบบชิลๆ ที่นี่น่าจะแบบเหมือนเป็นคาเฟ่ลับแบบเอออารมณ์แบบคาเฟ่ลับอะ
ต้อง search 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 หาเอา
search search ใช่ search เอ่อคาเฟ่บ้านนาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอ จริงๆก็มีคาเฟ่หลายที่แหละ บ้านนา แต่ว่ารู้สึกว่าที่นี่มันแบบเออสไตล์แบบว่า ร่มรื่นดีอะ สไตล์แบบสวนสวน บ้านสวน
เป็นไง พอหรือยัง
<laughs>
เฮ้ยมาชิม
เพลิน
มาดูน้ำดูอะไรเขาหน่อยดิ
เออ น้ำที่ไหนอะ
น้ำดื่มเขา
น้ำที่เราสั่งอะเหรอ
ใช่ใช่
โอ้เรากินไปแล้วอะ
กินแล้วก็ชิมได้
ก็
ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย
มอคค่าเหรอ นี่เราสั่งมอคค่ากับ โกโก้มิ้นท์ที่นี่เขาเรียกว่าโกโก้มิ้นท์แต่ว่ามันรวมกันแหละมอคค่าก็หมดแหละ
อืม
อร่อย อันเนี้ยหวาน หวานมิ้นท์ อันนี้ก็โอเค อืมอันนี้ขม
เขามีสเต็กไง
ถ้าเรามีมันมีสเต็กแต่ว่าเราลืม เราลืมให้ดูก่อน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่รูปภาพให้ สเต็กเขาอร่อยแต่ว่า ก็อร่อยแหละ แต่ว่ามันสุกไปนิดนึง แล้วเราก็สั่งของกินเล่น นักเก็ต แล้วก็ อันนี้อะไรนะ เป็นไฟราย
เป็นไฟ
yes
เหมือนฝนจะตกเลย
ไม่ตก ถ้าใครที่แบบว่าหาคาเฟ่แบบส่วนตัวมานั่งทำงานมานั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มาที่นี่ได้นะ ป่าสักคาเฟ่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพ ไม่วุ่นวายชอบเหมาะกับคนที่แบบชอบเงียบสงบอะไรเงี้ย ก็มาที่นี่ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเจอกันที่ไหน เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย <laughs> อุ้ย มีไก่ตรงไหนด้วย เขามีอันนั้นด้วยนะ เฟียง เฟียง
เหรอ
yes
กองฟาง โอเค
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีครับ